ศรีไกรลาศท่านสจ ของอำเภอหนองกี่เขตที่ 1 ท่านสิริรักษ์วงศ์ไพศาล
พ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่เพิ่นเอิ้น พ่อจ๋า
ท่าน นายก ตำบลโคกสูงนายกมณีโพลาพันธ์
ฮะ อะไรคะ
ท่านกำนัน
ฮะ
สุรเดช
อะไรคะ
ปนามชาตำบลโคกสูง
อุ้ย เปิดท้องท้องเป็นไรน่ะ
ท่านผอ.แสงระวีท่านผอ.
ฮะ
ขี้งัวขี้งัว
ชาตรีอัครสม
ไปเรียกอาร์ตไปอาร์ตแต่งหน้าเสร็จยังไปเรียกอาร์ตดูเร็วๆอาร์ตอยู่
นะคะขออนุญาต
โอ้
ไหนเร็วๆ
บ่อยากลงคันแท้ติบัดนี้
ท่านผอ.ชา
แอนดรอย
ลีนะคะ
อาวิ่งไปปลุกอาร์ตนะอาร์ตเสร็จยังเร็ว
แล้วก็ผู้นำท้องที่
เอา
ๆเรียกดังๆ
ป้า
ผู้ใหญ่บ้าน
นั่นเพิ่นน่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่สารวัตรกำนัน
เพิ่นน่ะ เอา
แล้วก็ผู้มีเกียรติที่เคารพรัก
เข้าไปแล้ว
คุ้มดึงดังดึงยังเขาขึ้นแน่นเขานอน
เพิ่นเออ
พรชัยศรีสุริยันโยธินยังมีประชุมสภาอยู่
หาวแต่เนาะเนาะหาวอีกแล้วมื้อนี้
คิดถึงพี่น้องมากแต่ว่าก็ด้วยภาระหน้าที่
ย่านรับก้อนนี่นั่น
ยังว่า
พัก
ที่ทุกท่านให้ความเมตตาส่งเสริม
ก้อนเพราะว่าคนนอนเว้น
เอาบ่ทันนอนเว้นตินั่น
จึงได้เป็นตัวแทนของ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
นั่นล่ะก็ได้สิรับก้อนนี่คิดว่า
พี่น้องไปประชุมสภานะคะเป็นส
เจ้า
หน้าเว้นนี่ก็ได้ขึ้นก้อนก็เลยพักขึ้นก้อน
สในสภาพรุ่งนี้ก็ยังมีการประชุมอยู่เช่นกันค่ะ
เออ บัดนี้ฮอดพุ่นสินั่นบ่
ค่ะก็ต้องขอ
ฮะ
ฮอดพุ่นสิตื่นบ่บัดนี้คันนอน
ยังว่าล่ะคอยกับพยายามเล่นไว้อยู่นี่ย่านรับ
ขอบคุณค่ะคุณครูเจือ
แต่ว่าคันมีนี่ก็สิพออยู่
โพธาเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติท่านสส
เพิ่นได้แลเล่นคู่แท้บัดติ
หาเล่นหลังกันแค่น้านี่
พรชัยมาเป็นประธาน
เออแลเล่นคันแท้หน้าเนาะของเล่นใหม่
อย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นว่าท่านติดภารกิจอยู่นะคะ
พี่น้อง น้องเพชรน้องพลอยได้ของเล่นใหม่คือคันแท้หน้า
ก็ค่ะขอกราบ
เพิ่นขี่ตำรวจไหล
คารวะดวงวิญญาณ
ดีอยู่แต่ว่าในยางไก่เนาะ
ของคุณครูชาทิพย์
เออแม่น
โพธา
ทั้งยางไกลทั้งยางขึ้นนี่ล่ะมันลำบาก
ค่ะที่ได้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ทางครอบครัว
ยางขึ้นคันแท้หน้านี่ เพราะว่ายามนั้นมันใส่สนแล้ว
โดยการนำของคุณครูเจือโพธาและ
ผู้หญิงน่ะผู้ชายใครอยู่
บุตร
จ้ะ
และญาติ
ค่ะ
ค่ะได้ทำบุญ ฉลองนะคะ
เห็นไหมเนาะ
ได้จ้าให้
งานฉลองอัฐในวันนี้นะคะ
FC แม่แตนนะคะ ขอถ่ายรูปแม่แตนแล้วบัด
ไม่ใช่งานฉลองอัฐธรรมดา
เอามาแล้วมาแล้ว
ดิฉันได้ตามท่านสสพรชัยศรีสุริยโยธินไปหลายหลายงานแล้ว
ออกมาแล้ว ถ่ายรูปบัดนี้
รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาค่ะ
สวัสดีคุณยายก่อนลูกมาสวัสดีคุณยายก่อน
ค่ะ เพราะโดยปกติธรรมดาแล้วหมอลำเนี่ย
ขอบคุณคุณยายก่อนที่ดูเรา
จะมีการซื้อบัตรเข้าชมท่านละ 120 บาท
เอาไปพ่อไปพ่อเด้อไปพ่อเด้อพ่ออยู่ไหน
แต่ว่าเจ้าภาพ
เอา
พ่ออยู่ทางนี้
ฮะ
เคยเห็นเจ้าภาพอีกเหมือนกันคือว่า
ได้ยินแต่เสียงกิ๊กกิ๊กคือเพิ่นฮ้องแหม่เพิ่นถามแหม่
จ้างหมอลำเป็น 100นะคะ
แต่ว่าบ่นอนยามนั้นเฮ็ดจังได๋สิบ่อยากนอนติ
300,000 กว่านะคะไม่ใช่ธรรมดาค่ะ ค่ะ ในการฉลองวันนี้
มาแล้ว ออกมาแล้วอีกคน
ทางเจ้าภาพ
สิเอาไปนอนพะนะ
ได้ทำเช่นนี้เพื่อที่จะร่วมทำกุศล
สิเอาเขาไปนอนน้ำมัน น่าอาดพะนะ
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพราะพี่น้องเรา
เอา ลืม สิเอาเขาไปนอนน้ำน่าอาดพะนะ
ที่มาในวันนี้
ออกมาเหรอเรียนออกมาเบิดสุคนเลย
หลายพันคนก็ได้เหมือนก็ได้ร่วมบุญกับเจ้าภาพ ด้วยนะคะ
ค่ะ
บุญนี้ถือเป็นบุญยิ่งใหญ่
หาวทั้งสองปานนี้ฮอดยามนั้นย้านอยากนอนทั้งสองอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าจำนวนคน จำนวนคน ที่มาดูหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านก็มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้บุญ
อ้าว
ได้อิ่มตาได้อิ่มใจนะคะ ได้ร่วมเชียร์
เออเออ
ได้ร่วมชม ค่ะได้ร่วมสนุกกันนะคะ เพราะว่า เจ้าภาพใจดีจริงดิฉันขอพูดย้ำและพูดซ้ำเพราะว่าไม่มี
มาละ